สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ข้าวราดกะเพราเอ็นแก้วตุ๋นไข่ต้ม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำข้าวราดกะเพราเอ็นแก้วตุ๋นไข่ต้ม วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ข้าวสวย เอ็นแก้วตุ๋น ซอสปรุงรสอเนกประสงค์ ใบกะเพรา พริกกระเทียมสับ ไข่ต้ม แตงกวา เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับนำกระทะตั้งเตาแล้วเปิดไฟนะครับ แล้วเราจะนำน้ำมันใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ นี้เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะนำพริกกระเทียมสับใส่ลงไปผัดรวนนะครับ ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆ ให้พริกกับกระเทียมเรามีความหอมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำซอสปรุงรสอเนกประสงค์นะครับ ใส่ลงไป เพื่อนๆก็สามารถปรุงซอสไว้ก่อนได้เลยนะครับ จะสะดวกในการผัดนะครับ แล้วเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็นำเอ็นแก้วตุ๋นใส่ลงไปผัดต่อนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำไม่ยากนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการปิดไฟได้เลย เมนูกะเพราเอ็นแก้วตุ๋นของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ นำข้าวสวยนะครับใส่จานเตรียมรอไว้เลย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะตัก กะเพราเอ็นแก้วตุ๋น ใส่ลงไปเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จัด แตงกวาผักเคียงนะครับแล้วก็ไข่ต้ม เมนูข้าวราดกะเพราเอ็นแก้วตุ๋นของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทานไข่ต้มก็จะเป็นไข่ดาวก็ได้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเมนูหน้าจะมี เมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆให้ติดตามอีก แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ